เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
สวัสดีค่ะน้องๆ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับเจาะข้อสอบ เก้า วิชาสามัญชีววิทยา ของอาจารย์สมานแก้วไวยุทธชุดที่ หก ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มาต่อกันเลยกับข้อ แปดสิบเอ็ด ข้อ แปดสิบเอ็ด นะคะ โจทย์ถามว่าข้อใดผิด อ่ะ ช้อยหนึ่งนะคะ บอกว่าเสือกับกวางมีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบการล่าเหยื่อหรือว่า predation ช้อยสอง มดกับเพลี้ยอ่อนมีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบภาวะพึ่งพาอาศัย หรือว่า mutualism ช้อยสาม ดอกไม้กับแมลงนะคะ มีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบภาวะพึ่งพาหรือว่า mutualism ช้อยสี่ มดแดงกับผึ้งมีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบภาวะแข่งแย่งแข่งขันหรือว่า competition และช้อยห้านะคะ ปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล มีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบการได้ประโยชน์ร่วมกัน หรือว่า proto cooperation ค่ะ สำหรับโจทย์ข้อนี้นะคะ ก็คือถามว่าข้อใดผิดเนอะ แต่ว่าในแต่ละช้อยนะคะ ก็จะพูดถึงความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสองชนิดใช่ไหม เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ย ในระบบนิเวศนะคะ มีกี่แบบ แต่ละแบบมีลักษณะยังไง แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมาดูโจทย์ข้อนี้นะคะ อ่ะ มาดูกันเลยค่ะรูปแบบความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตนะคะ แบบแรกเนี่ยก็คือภาวะพึ่งพาอาศัยหรือว่า mutualism ภาวะพึ่งพาอาศัยนะคะ เป็นภาวะที่สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดเนี่ยได้ประโยชน์ทั้งคู่ค่ะ โดยมันจะต้องเป็นภาวะที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดนะคะ มาอยู่ร่วมกัน โดยจะแยกออกจากกันไม่ได้ ถ้าแยกออกจากกันเนี่ยจะตายทันทีค่ะ อ่ะตัวอย่างของสิ่งมีชีวิตที่มีความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันนะคะ ก็อย่างเช่น ไลเคนค่ะ ที่เป็นสิ่งมีชีวิต รากับสาหร่ายมาอาศัยอยู่ร่วมกัน คือรานะคะก็จะให้ความชื้นกับสาหร่าย ส่วนสาหร่ายเนี่ยก็จะสังเคราะห์ด้วยแสงแล้วก็สร้างอาหารให้กับราด้วยนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็คือ โปรโตซัวในลำไส้ปลวกค่ะโปรโตซัวนะคะมันก็จะมีเอนไซม์ที่สามารถย่อยเซลลูโลสได้ เพราะว่าปลวกเนี่ยก็จะกินไม้เป็นอาหาร ซึ่งในไม้นะคะก็จะมีผนังเซลล์ที่ประกอบด้วยเซลลูโลส ก็เลยต้องใช้เอนไซม์ในโปรโตซัวเนี่ยในการย่อย ส่วนโปรโตซัวนะคะก็จะได้ประโยชน์จากปลวกก็คือมีที่อยู่อาศัยนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะก็อย่างเช่น มดดำกับเพลี้ยกรณีนี้นะคะก็คือ มดดำเนี่ยก็เวลามดดำไปหาอาหารเนี่ยก็จะพาเพลี้ยไปด้วย เพลี้ยก็จะได้ประโยชน์ตรงที่มีที่อยู่อาศัยนะคะ ส่วนเพลี้ยเนี่ยก็จะให้ประโยชน์กับมดดำโดยโดยการ โดยการที่เพลี้ยเนี่ยก็ไปเจาะน้ำเลี้ยงของต้นไม้ ซึ่งน้ำเลี้ยงที่เจาะมาได้นะคะ ก็จะเป็นอาหารแก่มดดำด้วยนั่นเอง อันนี้นะคะก็จะเป็นลักษณะแล้วก็ตัวอย่างของความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันหรือว่า mutualism นั่นเอง ต่อมาค่ะ ความสัมพันธ์แบบที่สองก็คือ proto cooperation สำหรับ proto cooperation นะคะ เป็นภาวะที่ได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ ก็คือสิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดนะคะ จะได้ประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่ คือมันจะเป็นภาวะที่สิ่งมีชีวิตสองชนิดเนี่ยมาอาศัยอยู่ด้วยกัน แต่ว่าสามารถแยกออกจากกันได้ค่ะ ถ้าแยกจากกันเนี่ยก็จะไม่เป็นอะไรเนอะ อาจจะไม่ได้ส่งผลเสีย โดยตัวอย่างของความสัมพันธ์แบบ Proto Cooperation นะคะ ก็อย่างเช่น ดอกไม้ทะเลกับปลาการ์ตูน ก็คือ ดอกไม้ทะเลนะคะ จะได้รับเศษอาหารที่ปลาการ์ตูนกินไว้ไม่หมดเนี่ย ก็ จะรับเศษอาหารไปเป็นเข้าไปเป็นอาหารของตัวมันเองด้วย ส่วนปลาการ์ตูนนะคะ ก็จะได้ประโยชน์จากดอกไม้ทะเลด้วยการที่ได้เป็นแหล่งหลบภัยของผู้ล่านั่นเองค่ะ อันนี้นะคะก็ จะเป็นลักษณะแล้วก็ตัวอย่างของ ภาวะ Proto Cooperation หรือว่าภาวะการได้ประโยชน์ร่วมกันค่ะ ต่อมาเราก็มาดูความสัมพันธ์แบบที่สาม ก็คือ Commensalism หรือว่าภาวะ อิงอาศัยเกื้อกูลกันค่ะ รูปแบบความสัมพันธ์แบบนี้นะคะ จะมีสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งเนี่ยที่ได้ประโยชน์ ส่วนสิ่งมีชีวิตอีกชนิดหนึ่งนะคะ จะไม่ได้ประโยชน์ แต่ก็ไม่เสียประโยชน์ค่ะ โดยตัวอย่างเนี่ยก็อย่างเช่น ปลาฉลามกับเหาฉลาม เหาฉลามเนี่ยนะคะ จะเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่งที่จะว่ายน้ำตามปลาฉลามไปตลอด โดยเหาฉลามเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ได้ประโยชน์ ด้วยการได้รับเศษอาหารจากการที่ปลาฉลามกินไม่หมดนะคะ ส่วนปลาฉลามเนี่ยก็ไม่ได้และไม่เสียประโยชน์อะไรจากการที่เหาฉลามมาว่ายข้างๆเนาะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะก็คือ เฟิร์นบนต้นไม้ใหญ่ กรณีนี้นะคะ ฝ่ายที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็คือเฟิร์นนั่นเอง เพราะว่าเฟิร์นเนี่ยได้ที่อยู่อาศัยด้วยการเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่เนาะ แต่ว่าต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็ไม่ได้หรือว่าไม่เสียประโยชน์อะไรจากการที่เฟิร์นมาเกาะอยู่นะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของรูปแบบความสัมพันธ์แบบ commensalism นั่นเอง ต่อมาค่ะ มาดูรูปแบบที่สี่กัน ความสัมพันธ์รูปแบบที่สี่นะคะก็คือ parasitism ค่ะ หรือว่าภาวะปรสิต ในภาวะนี้นะคะจะมีฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยจะเสียประโยชน์ค่ะ ตัวอย่างของ ภาวะนี้นะคะก็อย่างเช่น เห็บกับสุนัขค่ะ แน่นอนว่าฝ่ายที่ได้ประโยชน์เนี่ยก็ต้องเป็นเห็บ เพราะว่า มันได้ประโยชน์จากการดูดเลือดสุนัขเป็นอาหารนะคะ ส่วนสุนัขเนี่ยเป็นฝ่ายเสียประโยชน์เพราะว่าถูกเห็บดูดเลือดไปนั่นเอง อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะก็อย่างเช่น กาฝากบนต้นไม้ใหญ่ โดยฝ่ายที่ได้ประโยชน์นะคะก็คือกาฝาก เพราะว่ากาฝากเนี่ยจะไปดูดน้ำเลี้ยงจากต้นไม้ใหญ่ไปเป็นอาหารของตัวเอง ส่วนต้นไม้ใหญ่เนี่ยก็จะเสียประโยชน์จากการที่ถูกกาฝากดูดน้ำเลี้ยงไปนั่นเอง จริงๆแล้วนะคะ กาฝากเนี่ยก็เป็นพืชชนิดหนึ่งอ่ะแต่ว่าเวลาที่มันอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่เนี่ยมันจะต่างจากเฟิร์นนะ เพราะว่า เฟิร์นเนี่ยแค่ไปอาศัยบนต้นไม้ใหญ่เฉยๆ แต่ว่าไม่ได้เจาะน้ำเลี้ยง เพราะว่ามันสามารถสร้างอาหารเองได้เนาะ แต่กาฝากเนี่ยไปอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ด้วย แล้วก็ไปเจาะน้ำเลี้ยงของต้นไม้ใหญ่มาเป็นอาหารของตัวเองด้วยนะคะ ก็เลยกลายเป็นภาวะปรสิตหรือว่า parasitism นั่นเอง ต่อมา มาดูความสัมพันธ์แบบที่ห้าค่ะ ก็คือ predation หรือว่าภาวะการล่าเหยื่อนะคะ ภาวะนี้เนี่ยก็จะมีฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์ อีกฝ่ายหนึ่งเสียประโยชน์เช่นเดียวกัน ตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่น สิงโตกับกวางค่ะ สิงโตนะคะก็จะเป็นฝ่ายที่เป็นผู้ล่าเนาะ ส่วนกวางก็จะเป็นเหยื่อ เพราะฉะนั้นสิงโตนะคะก็จะได้ประโยชน์และกวางก็จะเสียประโยชน์ โดยความสัมพันธ์แบบ predation หรือการล่าเหยื่อนี้นะคะ ทั้งผู้ล่าและเหยื่อเนี่ยก็จะมีการปรับตัวให้ ให้มีวิวัฒนาการที่สามารถอยู่รอดได้ดีขึ้น ฝ่ายผู้ล่าเนี่ยก็จะมีการปรับตัวเช่น มีเขี้ยว มีการสามารถวิ่งได้ไว วิ่งได้ไวกว่าสัตว์ชนิดอื่นๆเนอะเพื่อ เอ่อ เพื่อประสิทธิภาพในการล่าเหยื่อนั่นเอง ส่วนสัตว์ที่เป็นฝ่ายถูกล่านะคะ หรือที่เป็นเหยื่อเนี่ย ก็จะมีความสามารถในการพรางตัว เอ่อ เพื่อ ไม่ให้ถูกล่าได้ง่ายๆนั่นเอง ก็ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็จะมีการปรับตัวมีวิวัฒนาการที่ทำให้สามารถอยู่รอดได้ดีขึ้นนะคะ และต่อมานะคะ ความสัมพันธ์แบบสุดท้ายก็คือ competition หรือว่าภาวะ แข่งแย่งแข่งขันค่ะ ภาวะนี้นะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งสองชนิดเนี่ยจะเสียประโยชน์ทั้งคู่ค่ะ ตัวอย่างก็อย่างเช่น การแย่งอาหารของพืชที่อยู่บริเวณเดียวกันนะคะ อ่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างของความสัมพันธ์แบบ competition ตอนนี้นะคะน้องๆก็รู้จักรูปแบบความสัมพันธ์ทุกประเภทแล้วเนาะ เราก็ย้อนกลับไปดูโจทย์กันค่ะ โจทย์เนี่ยถามว่าข้อใดผิดใช่ไหมคะ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต อ่ะ เราก็มาดูกันทีละช้อยกันเลย เริ่มที่ช้อยแรกนะคะ บอกว่าเสือกับกวางมีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบการล่าเหยื่อ อ่ะ อันนี้ก็ถูกต้องเลยเพราะว่าเสือเนี่ยเป็นผู้ล่า ส่วนกวางก็เป็นเหยื่อนะคะ มาดูช้อยสองกันค่ะ ช้อยสองบอกว่ามดกับเพลี้ยอ่อนนะคะ มีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบภาวะพึ่งพา หรือว่า mutualism อ่ะ อันนี้ก็ ถูกต้องเพราะว่า มดดำกับเพลี้ยนะคะ ต่างก็ได้ประโยชน์ด้วยกัน ทั้งคู่เลยกับการที่มาอยู่ด้วยกันเนี่ย ก็เลยเป็นภาวะพึ่งพาอาศัยกันนั่นเอง ช้อยสองก็เลยถูกต้อง ต่อมาค่ะ ช้อยสามนะคะ บอกว่าดอกไม้กับแมลงมีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบภาวะพึ่งพา หรือว่า mutualism สำหรับดอกไม้กับแมลงนะคะ คือมันได้ประโยชน์ร่วมกันก็จริง แต่ว่า มันสามารถแยกจากกันได้ ถ้ามันแยกจากกันเนี่ยก็ไม่เกิดผลเสียอะไรเนาะ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นความสัมพันธ์แบบ proto cooperation หรือว่าการได้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ใช่ภาวะพึ่งพานะคะ ช้อยสามก็เลยผิดเนาะ แต่เดี๋ยวเรามาดูอีกสองช้อยที่เหลือกันก่อน ช้อยสี่ค่ะบอกว่ามดแดงกับผึ้งเนี่ยมีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบภาวะแข่งแย่งแข่งขันหรือว่า competition สำหรับมดแดงและผึ้งนะคะ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกันเลยในระบบนิเวศ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นความสัมพันธ์แบบเป็นกลางหรือไม่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันนั่นเอง ไม่ได้เป็นแบบภาวะแข่งแย่งแข่งขันนะคะ เพราะฉะนั้นช้อยสี่ก็ผิดเช่นเดียวกัน ส่วนช้อยห้านะคะ ปูเสฉวนกับดอกไม้ทะเล มีรูปแบบความสัมพันธ์เป็นแบบการได้ประโยชน์ร่วมกัน หรือ proto cooperation อ่ะ รูปแบบความสัมพันธ์นี้นะคะ มันก็จะคล้ายๆกับปลา ปลาการ์ตูนกับดอกไม้ทะเล แต่ว่าเปลี่ยนจากปลาการ์ตูนเนี่ยเป็นปูเสฉวน ก็คือปูเสฉวนนะคะ จะได้ประโยชน์จากการที่ ใช้ดอกไม้ทะเลเนี่ยเป็นที่กำบังจากผู้ล่าเนอะ ส่วนดอกไม้ทะเลนะคะ ก็จะได้ประโยชน์โดยการได้เศษอาหารจากการที่ปูเสฉวนกินอาหารไม่หมดนั่นเอง ก็เลยเป็นความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ร่วมกันหรือว่า proto cooperation ช้อยห้าก็เลยถูกต้องนะคะ สรุปแล้ว ก็จะมีช้อยที่ไม่ถูกในอยู่สองช้อยนะคะ ก็คือ ทั้งช้อยสาม และช้อยสี่เลย เพราะฉะนั้นข้อ แปดสิบเอ็ด นะคะ ก็สามารถตอบได้ทั้งสองข้อเลยนะคะ มีสองคำตอบที่กล่าวไม่ถูกต้องเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิต สำหรับข้อนี้นะคะ น้องๆเนี่ยก็ต้องรู้ก่อนว่ารูปแบบความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมีกี่แบบนะคะ แต่ละแบบมีลักษณะที่ต่างกันยังไงเนาะ ถึงจะมาพิจารณาในข้อนี้ได้นะคะว่าข้อใดเนี่ยที่กล่าวไม่ถูกต้องนะคะ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ทำนู่นทำนี่อยู่ก็ฟังความรู้ไปเพลินๆแบบซึมซับได้นะคะ